بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين والمظلومين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله มลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่เอกองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอการประสาทพรและความเป็นสิริมงคลจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดและเหล่าวงวานอะฮ์ลุนเบตผู้บริสุทธิ์ของท่าน ก็ขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทรงประทานโอกาส ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมานำเสนอ ให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาส ทำความเข้าใจ ชี้แจงและก็นำเสนอถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับ หลักศาสนบัญญัติหรือว่าหลักอะฮ์กามของ Islam ดังที่ ได้กล่าวไปแล้วใน ช่วงก่อนที่ผ่านมาว่า ศาสนา Islam เป็นศาสนาสุดท้าย และเป็นศาสนาเดียวที่สมบูรณ์ที่สุด ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความสมบูรณ์อันนี้ ย้ำถึงความสมบูรณ์อันนี้ต่อ มนุษยชาติ และให้คำมั่นสัญญาว่า หากผู้ศรัทธาผู้ใด ที่ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนต่างๆของ Islam อย่างสมบูรณ์ ชีวิตของเขาการดำเนินชีวิตของเขาเขาก็จะประสบกับความสำเร็จทั้งโลกนี้ และโลกหน้าความสำเร็จทั้งดุนยานี้และความสำเร็จทั้งอาคิเราะห์ก็จะ ได้รับก็จะประสบกับเขา เมื่อศาสนา Islam เป็นศาสนาที่สมบูรณ์ ดังนั้นทุกๆคำสอนของ Islam ทุกๆพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องเป็นสิ่งที่นำมนุษย์ไปสู่ความสมบูรณ์ของการใช้ชีวิต ทั้งชีวิตในโลกดุนยานี้และชีวิตในโลกอาคิเราะห์ เพื่อที่จะสามารถทำให้มนุษย์นั้นไปสู่ความสมบูรณ์ของการใช้ชีวิตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกำหนด หลักการต่างๆขึ้นมาในศาสนา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกำหนด ข้อบ่งใช้ และกำหนด ข้อสั่งห้ามต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้การใช้ชีวิตของมนุษย์นั้นเป็นการใช้ชีวิตที่อยู่ในคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ได้มากที่สุดและออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด อย่างที่กล่าวไปในตอนที่ผ่านมา Islam ประกอบด้วยกับ3โครงสร้างที่สำคัญโครงสร้างที่1คือโครงสร้างทางอะกออิดหรือว่าอุซูลุดดีน ที่จะต้องได้มาด้วยกับความเข้าใจอย่าง แจ่มแจ้งด้วยกับความเข้าใจที่เป็นยากีน โครงสร้างที่2คือโครงสร้างทางหลักศาสนบัญญัติที่ข้าพเจ้าจะทำการพูดคุยและนำเสนอในเวลาตรงนี้ หลักศาสนบัญญัติคือหลักที่จะนำเสนอว่าอะไรบ้างที่ผู้ศรัทธาท่านหนึ่งสามารถปฏิบัติได้ นั่นหมายถึงว่าใน Islam มีคำสั่งใช้อะไรบ้างที่เป็นคำสั่งใช้ที่มนุษย์ผู้ศรัทธาจะต้องปฏิบัติตามและต้องเชื่อฟังในต่อคำสั่งใช้ตรงนั้น และมีคำสั่งห้ามอันใด มีข้อห้ามมีข้อยกเว้นอันใดที่มนุษย์จะต้องออกห่างและก็จะต้องหลีกเลี่ยงจาก คำสั่งห้ามตรงนั้น เพราะมนุษย์ผู้หนึ่งผู้ศรัทธาผู้หนึ่งไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตของเขาตาม อำเภอใจของเขาได้ เขาจะต้องใช้ชีวิตของเขาให้อยู่ในคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การใช้ชีวิตของเขาจะต้องออกห่างจากทุกๆคำสั่งห้ามของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอะฮ์กาม ก็จะเป็นเนื้อหาหนึ่งที่มานำเสนอว่าในชีวิตประจำวันของเขาในบทบาทและหน้าที่ที่เขา เป็น Moslem ขึ้นมานั้น เขามีบทบาทและมีหน้าที่ปฏิบัติอย่างไรบ้างในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาของเขา ดังนั้นอะฮ์กามจึงถูกกำหนดมา ให้ จัดสรรการดำเนินชีวิตของเขาเป็นการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของ Islam ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะเห็นถึงความสำคัญ ของเรื่องราวของอะฮ์กามได้ และเรื่องราวของอะฮ์กาม ก็เป็นเรื่องราวที่เราสามารถ ที่จะ ศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจด้วยกับตัวของเราเองได้ จนสามารถที่จะเป็นผู้หนึ่งที่เข้าใจถึงหลักอะฮ์กามของ Islam ได้ หรือที่เราเรียกว่าการอิจติฮาด เพราะการศึกษาและทำความเข้าใจถึงอะฮ์กาม โดยเบื้องต้นนั้นเรามี3วิธีการด้วยกัน วิธีการที่1คือวิธีการของการอิจติฮาด การอิจติฮาดหมายถึงว่าเขานั้นสามารถที่จะ ทำการวินิจฉัยปัญหาต่างๆของศาสนาบทบัญญัติของศาสนา Islam จาก พระคัมภีร์อัลกุรอานจากวจนะหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมหรือว่าจากหะดีษของบรรดาอิมมะห์ มะซูมีนอะลัยฮิมุสสลาม หรือเขาสามารถที่จะวินิจฉัยจากคำวินิจฉัยต่างๆของบรรดาอาลิมอุลามะที่ผ่านมา นั่นหมายถึงว่าผู้ศรัทธาไปถึงในระดับที่มีความสามารถที่จะทำการวินิจฉัยปัญหาศาสนา ด้วยตัวของเขาเองด้วยกับความเข้าใจด้วยกับหลักฐานข้อกำหนดที่ Islam กำหนดมาที่ศาสนากำหนดมานั่นคือด้วยกับการอิจติฮาด ซึ่งสิ่งนี้ ในเบื้องต้นเป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาทุกคน แต่เมื่อไม่สามารถที่จะทำการอิจติฮาดหลักการศาสนาได้เพราะเป็นสิ่งที่มีความซับซ้อนเป็นสิ่งที่ต้องการปฐมบทต้องการเนื้อหาต่างๆต้องการรูปแบบและวิธีการ ที่สลับซับซ้อนแล้ว เมื่อเขาไม่สามารถเป็นมุจตะฮิดเป็นบุคคลที่ทำการอิจติฮาดปัญหาศาสนาด้วยตัวของเขาเองได้ รูปแบบที่สองที่ถูกกำหนดมาก็คือรูปแบบของการ ตักลีด คือเขา เมื่อเขาไม่สามารถที่จะปฏิบัติตาม เมื่อเขาไม่สามารถที่จะทำการวินิจฉัยปัญหาด้วยกับรูปในรูปแบบของการอิจติฮัดได้ก็อนุญาตให้เขานั้นทำการตักลีดหรือว่าทำการปฏิบัติตามในศาสนาบัญญัตินั้นจากมุจตะฮิดจากบุคคลที่เขามีความสามารถในการวินิจฉัยปัญหาศาสนา และเขาถูกกำหนดให้เป็น มัรญะตักลีดใน เรื่องราวต่างๆของอะฮ์กามของ Islam ดังนั้นหากเราไม่สามารถที่จะ เป็นมุจตะฮิดได้ไม่สามารถที่จะทำการอิจติฮัดได้ศาสนาก็เปิดวิธีที่สองเปิด รูปแบบที่สองให้กับเรานั่นก็คือการ ตักลีด ซึ่งโดยการตักลีดก็คือเราปฏิบัติตาม ในทุกๆอามันของเราในทุกๆการกระทำของเราในทุกๆศาสนาบัญญัติของเรานั้นเราปฏิบัติตามคำวินิจฉัยแล้วของผู้ที่ทำการวินิจฉัยก็คือของมุจตะฮิด เรื่องที่วิธีที่3ก็คือหากเขาผู้นั้นไม่เป็นทั้งมุจตะฮิด หมายถึงว่าไม่สามารถที่จะทำการอิจติฮัด วินิจฉัยปัญหาศาสนาด้วยตัวของเขาเองได้ หรือว่าเขาไม่เลือกที่จะเป็นผู้ที่ตักลีดตามมุจตะฮิด แต่เขาเลือกที่จะปฏิบัติตามโดยการรวบรวมทำความเข้าใจ ถึงเรื่องราวทั้งหมดถึงเนื้อหาทั้งหมด ถึงคำวินิจฉัยทั้งหมดของบรรดามุจตะฮิดของบรรดามัรญะตักลิดแล้วเขาเลือกหนึ่งในกรณีที่เขาถือว่าเป็นกรณีที่มีความถูกต้องที่สุดหรือมีความใกล้เคียงกับ ความหรือมีความใกล้เคียงกับความถูกต้องที่สุดและเขาเลือกกรณีนั้นขึ้นมาปฏิบัติเลือกบทบัญญัตินั้นนะ มาปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเขาซึ่งวิธีการอันนี้เราเรียกว่าการอิห์ติยาต หมายถึงว่าเขาเลือกที่จะ รวบรวมเอาคำวินิจฉัยต่างๆของบรรดามัรญะทั้งหมดมาในประเด็นนั้นในหัวข้อนั้นในเรื่องเดียวนั้นแล้วเขาก็มาสรุปด้วยกับความสามารถของเขาในระดับหนึ่ง ด้วยกับความสามารถของเขาในระดับหนึ่งเพื่อที่จะเลือกเอา คำวินิจฉัยที่ใกล้เคียงที่สุดที่เขาดูว่าถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการของการเรียนรู้และการทำความเข้าใจต่อหลักศาสนาบัญญัติของ Islam ดังนั้นเรามี3วิธีที่สามารถที่จะทำความเข้าใจและว่าไปถึงอะฮ์กาม Islam หรือไปถึงหลักศาสนาบัญญัติได้ วิธีที่1ก็คือเราเป็น ผู้ทำการวินิจฉัยศาสนาบัญญัติ วินิจฉัยปัญหาศาสนานั้น จากที่มาของศาสนาไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์อัลกุรอานและหะดีษด้วยตัวของเขาเองเขาก็คือและเขาถูกเรียกว่าเป็นมุจตะฮิด วิธีที่2เขาเลือกที่จะปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของมุจตะฮิดหมายถึงว่าเขาเป็นผู้ที่ตักลิดตามมุจตะฮิดในทุกๆปัญหาในทุกๆอะฮ์กามของเขาในทุกศาสนาบัญญัติของเขา โดยเนื้อหาเราจะนำมาเสนอว่ารูปแบบของการเข้าถึงมุจตะฮิดเข้าถึงผู้ทำการวินิจฉัยนั้นมีขั้นตอนและมีวิธีการอย่างไร และประเด็นที่3วิธีที่3ก็คือเขาเลือกที่จะทำการอิห์ติยาตเลือกที่จะรวบรวมเอาคำฟัตวาเลือกที่จะรวบรวมเอาคำวินิจฉัยทั้งหมดของบรรดามัรญะที่เขาถือว่าที่เขาคิดว่าเป็นมัรญะผู้สูงส่งผู้มีความสันทัดกรณีแล้วเลือกเอาหนึ่งจากคำฟัตวานั้นเลือกเอาหนึ่งจากคำวินิจฉัยนั้น ขึ้นมาเป็นบทบัญญัติในการเลือกปฏิบัตินั่นคือเขายึดถือวิธีการแห่งการอิห์ติยาตในการปฏิบัติ ซึ่งต้อง มีรูปแบบและมีขั้นตอนที่สามารถนำเสนอและสามารถทำความเข้าใจได้ซึ่งก็ถือว่า เป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาทุกคนเป็นหน้าที่ของพี่น้องผู้ศรัทธาและท่านผู้ชมที่จะต้องศึกษาเคียงคู่ไปกับ ตำรับตำราที่ถูกนำเสนอที่ถูกถ่ายทอดออกมา ดังที่กล่าวไปแล้ว อะฮ์กามมีความหมายและมีความสำคัญ เราจะต้อง ทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่ให้ชีวิตของเรา ให้การดำเนินชีวิตของเราเป็นการดำเนินชีวิตที่อยู่ในครรลองของ Islam อะฮ์กามจะเป็นตัวกำหนดว่าอะไรบ้างที่ปฏิบัติได้อะไรบ้างที่ปฏิบัติไม่ได้ ดังนั้นเบื้องต้นแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจและถือเป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาทุกคนในการทำความเข้าใจนั่นก็คือว่ามาทำความรู้จัก ชนิดประเภทของอะฮ์กาม ชนิดประเภทของอะฮ์กาม เบื้องต้น ตามหลักศาสนบัญญัติ ตามหลักอะฮ์กามได้แบ่งอะฮ์กามออกเป็น2ชนิดออกเป็น2ประเภท 1. เขาเรียกว่าอะฮ์กามวาซอี อะฮ์กามวาซอีเป็นคือหนึ่งในหลักศาสนาบัญญัติหนึ่งในหลักอะฮ์กามที่ถูกกำหนดมาโดยตรงไม่มีความเกี่ยวพันใดๆกับหลักกับการปฏิบัติไม่มีความเกี่ยวพันโดยตรงกับการปฏิบัติหมายถึงว่า หลักศาสนาบัญญัติอันนี้ถูกกำหนดมาโดยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกกำหนดมาโดยผู้มีอำนาจในการกำหนดไม่ว่าจะเป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าศาสดาศาสนาทูตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นเราเรียกว่าสิ่งนั้นเราเรียกว่าอะฮ์กามวัซอี อีกชนิดหนึ่งของอะฮ์กามก็ถือเรียกว่าอะฮ์กามตักลีฟี อะฮ์กามตักลีฟีก็คืออะฮ์กามที่มีความเกี่ยวพันกับ การปฏิบัติมีความเกี่ยวพันโดยตรงกับการกระทำของเรา กับการกระทำของผู้ศรัทธา หมายถึงว่ากฎของศาสนาบัญญัตินี้จะตามมาหลังจากที่ว่าผลของการกระทำผลของการปฏิบัตินั้นถูกนำเสนอหรือถูกแสดงออกมาจากผู้ศรัทธาอย่างเช่นการละหมาดอย่างเช่นการถือศีลอดหรือว่าการไปประกอบพิธีฮัจญ์ อะฮ์กามต่างๆเหล่านี้ถูกเรียกว่าเป็นอะฮ์กามตักลีฟี เป็นอะฮ์กามที่เกี่ยวพันโดยตรงกับการกระทำของผู้ศรัทธาดังนั้นเบื้องต้นของการแบ่งชนิดประเภทของอะฮ์กามตามหลักศาสนาเราแบ่งออกเป็น2เราแบ่งออกเป็น2อย่าง อย่างที่1อะฮ์กามตักลีฟีอะฮ์กามวาซีเป็นอะฮ์กามที่ถูกกำหนดมาแล้วโดยผู้มีอำนาจในการกำหนดนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าศาสนาทูตของพระองค์ ประเภทที่2เป็นอะฮ์กามตักลีฟีที่เกี่ยวพันกับการกระทำของเราอย่างเช่นการละหมาดอย่างเช่นการถือศีลอดการประกอบพิธีฮัจญ์และก็ อะฮ์กามและก็เนื้อหาต่างอื่นๆอีกมากมาย ประเภทที่2หรือว่าประเด็นที่2ที่มีการแบ่ง ชนิดของประเภทของอะฮ์กามออกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือการแบ่งประเภทของอะฮ์กามตักลีฟีออกไปอีก อะฮ์กามตักลีฟีถูกแบ่งออกไปอีกเป็น5ประเภทด้วยกัน อะฮ์กามตักลีฟีที่เกี่ยวพันกับการกระทำของเราที่เกี่ยวพันกับการปฏิบัติของเรานั้นถูกแบ่งออกเป็น5ประเภทด้วยกัน เป็นอะฮ์กามตักลีฟีที่เป็น วาญิบ หมายถึงว่าการกระทำของเราศาสนาบัญญัติที่ถูกกำหนดมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นข้อบังคับที่ผู้ศรัทธาจะต้องปฏิบัติไม่สามารถที่จะละเว้นได้หากว่าละเว้นหรือว่าละทิ้งสิ่งนี้ไปถือว่า ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีโทษต่อการละทิ้งนั่นคืออะฮ์กามชนิดของที่ถูกเรียกว่าวาญิบอย่างเช่นละหมาดวาญิบอย่างเช่นการถือศีลอดที่เป็นวาญิบและอื่นๆ ที่คิดว่าท่านพี่น้องผู้ศรัทธาและท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะรับทราบมามากพอสมควรในชนิดนี้ ชนิดที่สองของอะฮ์กามตักลีฟีก็คืออะฮ์กามมุสตะฮับบี คืออะฮ์กามที่ถูกที่ไม่เป็นข้อพึงข้อที่ไม่เป็นประเภทของวาญิบแต่ถูกกำหนดขึ้นมาให้เป็นประเภทที่คู่ควรแก่การปฏิบัติถึงแม้ว่าการละทิ้งหรือว่าการไม่ปฏิบัตินั้นจะไม่มีบทลงโทษต่างๆแต่สนับสนุนให้ปฏิบัติออกมาอย่างเช่นละหมาดวาญิบการถือละหมาดมุสตะฮับหรือว่าการถือศีลอดที่เป็นมุสตะฮับ ชนิดที่3ของอะฮ์กามตักลีฟีคืออะฮ์กามที่เป็น ข้อบัญญัติที่เป็นฮารามหมายถึงว่าข้อบัญญัติที่เขาจะต้องละทิ้งและเขาจะต้องออกห่าง ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ หากเขาปฏิบัติถือว่าเป็นการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีบทลงโทษ อย่างเช่นการโกหกการให้ร้ายและก็การลักขโมยและบทบัญญัติต่างๆมากมายที่ถูกกำหนดให้เป็น เรื่องของ ฮาราม ประเภทที่4ก็คือเรื่องของที่เป็นมักรุฮ์ บทบัญญัติที่ถูกกำหนดให้ พึงแก่การละเว้นไม่สนับสนุนให้ผู้ศรัทธากระทำแต่ถ้าหากว่าเขากระทำขึ้นมาหากเขาปฏิบัติขึ้นมานั้น ก็ไม่มีบทลงโทษใดๆแต่หากว่าเขา ละทิ้งหรือว่า ไม่ปฏิบัติเขากลับจะได้รับสวาบและผลบุญจากพระผู้เป็นเจ้าจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งถูกเรียกว่า บทบัญญัติที่เป็นมักรุฮ์ และบทบัญญัติสุดท้ายประการสุดท้ายชนิดสุดท้ายของประเภทของอะฮ์กามก็คืออะฮ์กามที่ถูกเรียกว่ามูบา ชนิดของอะฮ์กามมูบาก็คือชนิดของอะฮ์กามทั่วไปที่ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในประเภทของวาญิบไม่ได้ถูกจัดอยู่ในประเภทของมุสตะฮับไม่ได้ถูกจัดอยู่ในประเภทของ ฮารามที่เป็นข้อสั่งห้ามของอัลลอฮ์และไม่ถูกจัดอยู่ในประเภทของ มักรุฮ์ ดังนั้นอะฮ์กามใดการกระทำใดที่ว่าไม่ได้ถูกจัดอยู่ในลักษณะนี้ถือว่าเป็นหลักการที่เป็นมูบาที่อนุญาตไม่มีทั้งบทลงโทษหากละทิ้งหรือปฏิบัติไม่มีทั้งผลบุญหากละทิ้งหรือว่าปฏิบัติอย่างเช่นการกระทำอยู่ที่มีอยู่ในสภาพปกติทั่วไป นี่คือ ชนิดต่างๆและความสำคัญของอะฮ์กาม ตลอดทั้งชนิดต่างๆของอะฮ์กามซึ่งอินชาอัลลอฮ์เนื้อหาและรายละเอียด ถึงอะฮ์กามต่างๆที่เป็นวาญิบอะฮ์กามต่างๆที่เป็นมุสตะฮับ ฮารามมักรุฮ์และมุบานั้นอินชาอัลลอฮ์จะขอนำเสนอกับพี่น้องผู้ศรัทธาและท่านผู้ชมที่เคารพในช่วงเวลาต่อไปวันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้กับเพียงเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إني أسألك عزيمة الرشاد والثبات في الأمر والرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عافيتك وأداء حقك برحمتك يا أرحم الراحمين.